สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง ลอยจะมายังสบายดีป้าลุงก่อน
ตัวเลี้ยงงัวนะ
อีแทงน้อยเบิ่งอะ สบายดีป้าลุง
มันอยากกินหมากม่วงแล้วมันอยากเข้ามา
โอ้ยบ่ได้ซื้อขนมมาให้ดอกคันแนวนี้นะ
สวัสดีป้าลุง
<laughs> จะมาเก็บหมากม่วงบ่หนู คือกระโดะกระลี่อะแท้ผู้ จะมาเก็บหมากม่วงบ่ลอย
บ่ได้เก็บ
เอ้า
เอาสู้
ข่อยได้ยินเอื้อยเยี่ยมว่า เอื้อยเยี่ยมน่ะเฮ็ดหมากม่วงแผ่น ว่าให้เก็บมาโลดนะ สิเฮ็ดดอกเพิ่นว่านะ
ผู้หญิงนะ
โดยเอื้อยเยี่ยมมาแหละ งัวอย่าหื้อเสือติ มันอยู่ในหัวพี่น้องเอ้ย มันก็เลยหล่นกองกันอยู่พุ้น งัวเขามากินบ่ได้ ตาสะออน บ้านปังเอิ้นหมากม่วงขี้หมู บ้านโนนสูงจักเอิ้นว่าจั่งใด เพราะว่าอยู่บ้านโนนสูงน่ะบ่มีแบบนี้ ผู้เจ้าน่ะเป็นคนโยน ผู้เจ้าน่ะเป็นคนโยนออกให้งัว อยู่นอกฮั้วน่ะบ่มี เพราะว่างัวเผากินเบิดล่ะ พู้น พู้น เก็บออก เก็บออกให้งัว เฮาถามว่างัวไผหนูน้อย งัวเฮานี่แหละว่าซั่น <laughs> โน่ ขุดหยังน่ะ
ขุดจีหล่อจังหวะ
หู เสียงหยังลอย ตาย้านแท้ บั้งไฟได้ปะ เขาเกิดอันนี้ น่ะ หล่นอีกแล้ว อยู่ทางนอกนะ งัวเผากินตลอด บ่กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มหนึ่ง มันก็เลยบ่มี งัวหนูน้อย เด้ๆ หล่นแล้ว อันนี้นะทางใน งัวเข้าบ่ได้เด้ ก็เลยกองกัน ผู้เจ้านะโยนออกให้งัวพุ้น <laughs> เอาตัวสีเหลืองๆ น่ะนะ ลอยโยนออกอะ งัวเจ้าสิเจ็บท้องอยู่ดอก
ท้องสั่ง
หล่นสิเบิดอะ หาไส เออ เพิ่นย่าง สิโล สิสุก สิหล่นหมดแล้วโห ป๊าด อยู่ลุ่มแฮงกะหลายลอย
อยู่ลุ่มมา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไปเก็บกันด้วยนะ
บ่ บ่ลูกบ่
นี่บักม่วงเพิ่น
กล้องคือคืนเนาะ นั่น โยนออกอีกเลย
สาวอะ แกงขี้ดินสิม่วง
ป้านิดขุดจีหล่อ ตัวใหญ่อยู่ปะ ตื่นอยู่อะ น้องลุงไล โอ้ คือตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่กว่ามือนะอยู่ได้วะ
อีปุ้ย โอ้ย
ยามนั้นนะเต็มคันน้องกว่าจิหล่อนะ นะถึงแหละ
นะ หันมันตัวน้อยได้
หายหน้านะ
มาบ่นะหันมันตัวน้อย เขาบอก
คุณ ทำ
พระออกม่วงซ้ำคนงัวน่ะก็ได้ งาหงคือบ่ลงมาหาบ่อีกเนาะ อันนั้นพ่อเพิ่นจุดให้อยู่พ่อ พ่อน้องมินจุดให้อยู่พ่อ มืดพ้นพาห้องหึ่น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 มาแต่ว่าแจ้งมาเบิดละ ร้อยเก็บขึ้นเตียงเลย ขอจะว่าให้เอื้อเยี่ยมเฮ็ดมะม่วงแผ่นแล้วก็โทรถามเอื้อเยี่ยมก่อน เอาไว้เอาไว้
ไอ้มอสมันหายไปเยี่ยมไอ้มอส ไอ้มอสมันหายเอื้อเยี่ยมอยู่โทรศัพท์ นี่แม่แม่
เอาน้ำมึงเย็นยังนี่
โน่ มาเบิ่งดูเฮ้ย
เอาน้ำมึงบ่เย็น เอาพันกีบสั้น เอาพันใส่บ่ได้เนี่ย พันใส่บ่ได้เอาเลยเอาในมึงเนี่ยเทื่อน่ะ
มาแต่เสย
พันขาดแล้วนี่กูเบิ่งเนี่ย กูเบิ่งน่ะพันใส่บ่ได้อะ เอาเรื่องจริงนี่นะพันใส่บ่ได้พันครึ่งเดียว กูก็บ่เอา
ได้ยัง
ยังได้อยู่
เบิ่งค่ะเออของน้องโตโน่
พันเป็นใบ
หากินกุ้มปากอยู่เด้น้องโตโน่ก็ได้ ปะติมก็มาบ่ฮัม
เราประมาณ
เอา ไปพอด่ามึงบ่กินกระซ่างให้แม่ใหญ่มามึงอะ เอา
ท่านี้น่ะเลี้ยวขึ้นไปก้นซอดนะลุงไล่
เอาซื้อให้พอด่าได้มึงห้ามกินได้
พี่ฮัมมากดพี่ฮัม
เหลือบางเดียวแล้วกูละ
นี่น่ะก้นซอดหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
มึงบ่ชอบ
โอ้
นี่แหละ
ร้อยบอกลุงไล่ขึ้นให้นะแม่
ขึ้นบ่ได้กูแดง
โอ้ยหมดแรงครับ
เพิ่นเอามะม่วงให้หลานสาวเจ้าของน้อง
รอ น้ำพักกันไว้เอาน้ำเย็นกันเว้ย เดี๋ยวได้กันได้กินนี่ดอกไอ้ ของแดงนะ เจ้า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 
อุ้ยเนี่ย
บางเนี่ยมึงเมื่อมันมึงบ่ได้แล้วบาทเมื่อกูบ่ายมาได้บาทนะ มานับหลังเลยเดือน18 19ก็ได้
ลมมึงยังน่ะ
ดอกไม้
ใส่หำถึงละ
การล็อก
เสียงนี้ก็ชี้เดียวเสียงบังไฟมันเลยเสียงกิโล
ได้แล้วเมื่อหน้าเทียงกันบ่ได้แล้วครับ
บังไพ่เลย เออเหยียบนี่
ไปหน้าไปให้ก็ไปบ่ได้นะ
โอ้คุมบ่อนพูด
ไปเวลาหาโมงเช้า
ร้อยมองด้วยลูก
ตายแต่คือบ่คือกัน
อ่ะถึงอีกแหละ
<laughs>
<laughs> ตื่นหนึ่ง
มันจะตื้นมันเหรอ
อะไรป้า ร้อยมาพี่ร้อย
บอกให้ชิโต๊ะข้างคนนั้นนะ
ผูกมันลงไปแล้วผูก
แม่นอะไรบ่
เออ
เขาเจ้าจุดอยู่ไสวะ
ถ้าคนโต๊ะนั่นนี่แหละเขาจะ
ไปยังเขาคือจุด
จูดแต่คนโต๊ะ
อืม
จุดอีกเยอะไหม คันมีไรกัน
เดี๋ยวเขาให้เปิดอยู่ค่ะเขาเปิดให้เวลา5 โมงเช้า
เวลาไม่ได้
5 โมงเช้าแล้ว
เขาก็คือจุดบ่
จะโมงว่าเขาจะให้
บางไพ่นะ
ใช่บ่ได้ไปบ่ได้เลย
เขาคือจูดบางไพ่ หากินห่วงทุกปะ
นี่เอาตัวมันแตกนี่ให้น้องเจ้ากะ
เขามาพันเมืองพัน จังหวัดพัน
ตาสะออนเนาะพี่น้อง
หมู่บ้าน
กินมะม่วง เก่งเอาไปไหวก่อน
เพิ่นแกงเอาให้งัวเพิ่นพี่น้อง
เก่งเอาไปไหว
เฮ็ดตีว่าแกงออกไปไว้แท้แกงเอาให้งัวเพิ่น งัวดีแล้วอย่าเสียเสือตี ยังกะบะ จักแลยังวะ ไปเบิ่งจีหล่อพี่น้อง ไปเบิ่งสิเพิ่นกดจีหล่อ สิแม่นบ่จัก
เขาได้ยินมา ในวันที่9
อยู่ในอันม่วงนี่เนี่ย
มันตัวน้อย
เออจะเว้านั่นนี่ว่าตัวน้อยนะ
เออหันแล้ว มันจะมากลนนั่นนี่นะ ตัวน้อยนี่แหละกลนนะ
หยังหยัง เก็บบักม่วงเอาให้งัวนะ คนน้อย โอ้ ลาเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี